คุณผู้ชมคะจากจังหวัดเชียงรายเราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแม้ว่าตัวเมืองเชียงใหม่น้ำท่วมนั้นจะเข้าสู่การฟื้นฟูแล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แล้วแต่ถ้าจะไปดูในพื้นที่รอบนอกไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะโดยเฉพาะจุดรับน้ำท่วมอย่างที่อำเภอสารภีค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าน้ำยังท่วมสูงนะคะเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่คุณโกวิทคะ
คุณพิมพิมลคุณศิริมาครับผมตะเวนรอบอำเภอสารภีทั้ง 12 ตำบลนะครับโดยเฉพาะจุดที่มีน้ำท่วมสูงอยู่คือตำบลหนองแฝกครับจุดนี้น้ำท่วมค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ท่วมมาหลายวันจนตอนนี้น้ำเริ่มจะเน่าแล้วครับ คุณผู้ชมครับหลายหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอสารภีนะครับถือว่าเป็นจุดรับน้ำนะครับโดยเฉพาะตำบลหนองแฝกอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ยังถูกน้ำท่วมสูงครับเพราะจุดนี้รองรับน้ำทั้งหมดจากเมืองเชียงใหม่ตอนนี้น้ำท่วมเข้าสู่วันที่ 5 วันที่ 6 แล้วนะครับชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักครับเพราะระบายน้ำทำได้ช้าแล้วก็น้ำเริ่มเน่ามีกลิ่นเหม็นเพราะท่วมหลายวันครับ
ร้อนมากเลยครับน้ำท่วมบ้านข้าวของเครื่องใช้คือว่าเราไม่คิดอ่ะเพราะเราไม่เคยเจออยู่มาก็นานมากแล้ว ไม่เคยเจอเป็นอย่างนี้เพราะว่าน้ำปกติไหลมาแล้วก็ผ่านไปแต่ปีนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมการระบายน้ำเนี่ยมันช้าช้ามากแต่ในเมืองแป๊บเดียวแห้งโอเคเข้าใจคนส่วนมากแต่ตรงหางบ้านนี่ก็เดือดร้อนเยอะแต่มันจะเป็นวงกว้างเพราะมันเป็นที่ลุ่มเป็นพื้นที่ป่าสวนเสริญอะไรเยอะแต่คนจะอยู่เป็นกระจุกกระจุก แล้วน้ำมันก็จะมาเจาะจงอยู่ตรงที่ว่าคนเป็นกระจุกกระจุกเนี่ยครับ
น่าจะจากตรงนี้ครับตรงนี้แล้วไหลไปตรงโน้นเพราะตรงโน้นมันต่ำกว่า ใช่ครับแล้วก็ไหลเข้าท่อระบายน้ำแล้วมันผุดตามท่อระบายน้ำ
เริ่มเน่าเสียอย่างน้ำ
เริ่มแล้วครับเริ่มเหม็นแล้วเพราะมันน่าจะ4 วันแล้วครับตอนนี้
น้ำที่ไหลออกจากอำเภอเมืองฝั่งตะวันออกนะครับที่หลากท่วมจะเข้าสู่พื้นที่อำเภอสารภีที่ตำบลท่าวังตาลนะครับที่หลายคนรู้จักคือเวียงกุมกามจุดนั้นจะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำค่อนข้างมากหลังจากนั้นก็จะไหลลงไปสู่ที่ตำบลหนองพึ่งนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งคือบริเวณตำบลดอนแก้วครับแล้วก็จุดสุดท้ายที่น้ำจะไหลลงไปคือตำบลหนองแฝกครับซึ่งจุดที่เราไปสำรวจดูนะครับจะเห็นได้ว่าจุดนี้มีที่ระบายน้ำไม่เยอะนะครับมีเพียงลำน้ำสองสายคือลำปิงห่างแล้วก็ลำเหมืองร้อยฝรั่งนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะระบายได้ค่อนข้างช้านะครับจุดนี้นะครับ ลำคลองนี้นะครับมีอุปสรรคค่อนข้างที่จะมากนะครับหนึ่งคือค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็ไหลผ่านชุมชนที่ค่อนข้างหนาแน่นที่สำคัญนะครับมีวงแหวนรอบ2แล้วก็รอบ3เป็นตัวขวางทางน้ำเลยนะครับซึ่งทำให้การระบายน้ำช้าซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าบางช่วงนะครับอาจจะต้องมีการสูบน้ำออกครับ
น้ำเนี่ยที่มันล้นจากแม่น้ำปิงแล้วก็ขึ้นมาทางตะวันออกเนี่ยส่วนหนึ่งมันลงแม่น้ำปิงเวลาน้ำปิงลดแต่ส่วนหนึ่งที่มันเลยมาแล้วเนี่ยมันจะไหลตาม slope มาทางตะวันออกก็วงแหวน2วงแหวน3เนี่ยแหละ แต่มันจะผ่านชุมชนอยู่อาศัยเยอะผ่านถนนผ่านอะไรแบบอุปสรรคเยอะนะครับเราก็แก้ปัญหาเมื่อกี้ไปวงแหวน2ก็เติมในเรื่องของเครื่องสูบน้ำแล้วก็กำชับในเรื่องของท่อลอดต่างๆว่าต้องสะอาดนะก็เพิ่มเข้าไป ก็น่าจะทำให้วงแหวน2ตรงนั้นนะตรง Global House น่ะ ไหลออกมาได้แต่มันก็จะมาชนวงแหวน3นะตรงแหวน2เมื่อกี้เขาบอกเขามั่นใจแล้ว นะแต่เราจะทำให้ดีที่สุด
ด้านนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่าน้ำที่ท่วมบริเวณอำเภอสารภีนะครับอาจท่วมขังนานมากกว่า1สัปดาห์เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มแล้วก็รองรับการขยายของเมืองเชียงใหม่ในปัจจุบันดังนั้นในอนาคตนะครับอาจต้องมีการวางแผนการจัดการน้ำให้ดีนะครับโดยเฉพาะระบบในเรื่องของการระบายน้ำครับ
เพราะฉะนั้นการจัดการทีเดียวเนี่ยคงทำไม่ได้ก็ต้องไล่ตั้งแต่ท้ายสุดก่อนพอท้ายสุดเสร็จแล้วเราไล่มาเรื่อยๆตรงปลายตอนนี้ท้ายกับหัวเราดันทำจัดการเรียบร้อยโดยทางหน่วยงานร่วมกันทำประเด็นมาอยู่ตรงนี้เลยไอ้ท่อนกลางเนี่ยที่มันอีกนิดเดียวที่มันเป็นอุดตันอยู่คอขวดวันนี้ที่มาเนี่ยท่านผู้ว่าก็เลย คุยกันว่าเราจะทำไงให้เอาน้ำจากวงแหวนรอบที่3เนี่ยข้ามมาตรงนี้ให้เร็วสุดแล้วไปหนองแฝกนะครับซึ่งตอนนี้ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการสูบช่วยแล้วก็ทำการเคลียร์พื้นที่ด้านท้ายไปแต่ระยะยาวเราต้องทำระบบระบายน้ำที่สามารถจะเอาน้ำจากวงแหวนรอบที่3ถนนวงแหวน3ไปที่หนองแฝกได้โดย ทางระบายน้ำที่มีขนาดที่เหมาะสมขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็มีการระบายน้ำจากเขื่อนแม่งัดมาที่อำเภอเมืองนะครับใช้เวลาในการระบายน้ำประมาณ19ชั่วโมงมาที่พื้นที่อำเภอเมืองแห่งนี้นะครับผมได้คุยกับผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าน้ำก้อนนี้นะครับจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เมืองแม้การระบายจะระบายมา110ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็ถือว่าไม่ได้มากนะครับก็จะให้ทำให้น้ำเพิ่มขึ้นเพียงแค่40เซนติเมตรเท่านั้นนะครับพื้นที่เมืองก็อาจจะไม่ได้กระทบมากเพราะว่าหากดูด้านหลังตอนนี้นะครับในเขตจุดวัด P1 แล้วก็ตรงขัวเหล็กตรง ในตัวเมืองเชียงใหม่น้ำลงไปค่อนข้างมาก 1-2 เมตรเลยทีเดียวต่ำกว่าตลิ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่สิ่งที่น่ากังวลที่น่าจับตาตอนนี้ก็ต้องไปดูตรงจุดปลายท้ายน้ำโดยเฉพาะที่อำเภอสารภีว่าจะระบายน้ำลงพื้นที่ด้านล่างคือ ตรงแม่น้ำกวงได้เร็วแค่ไหนซึ่งน้ำทั้งหมดนะครับจะไหลเข้าสู่พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับคุณสิริมาคุณพิมพิมลครับ
ค่ะขอบคุณคุณโกวิทค่ะ
ขอบคุณค่ะ